สวัสดีค่ะ อยู่ในวิชาแบบรูปและความสัมพันธ์นะคะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะช่องคุณครูค่ะพอดีฝนจะตก ในวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาในช่วงที่สองกันค่ะ ก็คือจะเกี่ยวกับการคูณกับการหารแล้วนะคะ เพราะว่าบวกกับลบไปแล้วเนาะ จะเพิ่มขึ้นมาก็คือการคูณกับการหารนั่นเอง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา คุณครูก็มีเหตุการณ์ของคุณครูค่ะมาให้นักเรียนลองคิดหาวิธีเล่นๆก่อนนะคะ ก็คือในวันนี้เนี่ยคุณครูอ่านหนังสือสามครั้งค่ะ โดยทุกครั้งเนี่ยจะอยู่ครั้งละ สี่สิบ นาทีค่ะ ดังนั้นคุณครูใช้เวลาอ่านหนังสือก็คือนำสามมาคูณกับ สี่สิบ ค่ะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือ สอง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งคำตอบที่หาได้นี้ก็เกิดจากเห็นไหมคะ เกิดจากตรงนี้ก็คือ สี่สิบ นาทีเห็นไหมคะ สามครั้ง สี่สิบ บวก สี่สิบ บวก สี่สิบ สี่สิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ ค่ะ แปดสิบ บวกอีก สี่สิบ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็น สอง ชั่วโมงได้ยังไง ก็คือจำได้ไหมคะว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบ เกิดจาก หกสิบ บวก หกสิบ ฉะนั้นจึงแยกได้ออกเป็น สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ แบบนี้ก็คือเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนหรือเนื้อหาที่เราจะเรียนนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณเกี่ยวกับการคูณการหาร เราต้องเรียนในสูตรคูณนิดนึงนะคะนักเรียน เราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ตัวอย่างแรก ขุนใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เป็นเวลา ห้า วัน ขุนใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ โดยในโจทย์เขาก็บอกสิ่งที่โจทย์ให้ สิ่งที่โจทย์ถามเห็นไหมคะ สิ่งที่โจทย์ให้ขีดสีชมพู สิ่งที่โจทย์ถามกรอบสีเขียวที่คุณครูทำมา เรามาทำวิธีทำเลยค่ะ อันนี้เริ่มจาก basic basic บรรทัดที่หนึ่ง สอง เป็นสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือคุณใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เป็นเวลา ห้า วัน เราก็เอา ห้า ไปคูณชั่วโมงกับนาทีที่เขาให้มา คูณเกิดได้ยังไงคะคุณครูก็เห็นไหมคะวันละวันละอ่าก็คือการคูณ หรือครั้งละนาทีละการคูณการหารเหมือนกันเลยค่ะเอาเมื่อเราได้แล้วเราก็นำมาคูณเลยค่ะ คูณใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมด ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้า ทดไว้สอง ห้า คูณสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดไว้สอง จากยี่สิบเป็นยี่สิบสองนั่นเองค่ะ แล้วก็ห้าไปคูณกับหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า นั่นเองค่ะ จึงสรุปได้ว่าคุณใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมด ห้า ชั่วโมง อ๋อ ยังตอบไม่ได้ ครูลืมไปขอโทษค่ะ สองร้อยยี่สิบห้า มันเกิน มันเกิน หกสิบ นาทีไปเยอะมากๆ เรามาเทียบกันค่ะว่า สองร้อยยี่สิบห้า นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง อย่าลืมนะคะว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็มาหาดูก่อนค่ะ โดยเทียบจากการคูณค่ะ หกสิบ คูณอะไร คูณอะไรได้ สองร้อยยี่สิบห้า ก็คือ หกสิบ คูณหนึ่ง ก็ได้ หกสิบ หกสิบ คูณสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบ คูณสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ หกสิบ คูณสี่ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ แต่ สองร้อยสี่สิบ มันเยอะไป เอา เราจะเอาแค่ตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ สาม ชั่วโมงนั่นเองค่ะ โดยตัวเลขข้างหน้าจะแทนชั่วโมง เราก็เอาเลยค่ะ สาม ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีแล้วใช่ไหมคะ เรายังไม่ถึง สองร้อยยี่สิบห้า เราลองมาลบกันค่ะว่ามันเหลือเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบห้า ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ สี่สิบห้า นาที ก็คือนาทีที่เหลือค่ะ จากหักออกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็เหลืออีก สี่สิบห้า นาที ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าไอ้ สองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเท่ากับ สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที จากนั้นเราได้คำตอบในการหา สองร้อยยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมคะ เราก็นำ สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ไปบวกเพิ่ม ไปบวกเพิ่มกับ ห้า ชั่วโมง จาก ห้า ชั่วโมง บวกเพิ่มอีก สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที สาม บวก ห้า เป็น แปด แล้วก็ใส่ สี่สิบห้า นาทีไว้ข้างหลังค่ะ จึงสรุปว่าคุณใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมด แปด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนั่นเอง อย่าลืมนะคะ นาทีห้ามเกิน หกสิบ นาที ถ้าถึง หกสิบ นาทีปุ๊บ ปัดเป็น หนึ่ง ชั่วโมงเลยค่ะ หรือว่าเกินมาเท่าไหร่ แยกเป็นชั่วโมงนาทีแล้วค่อยเอาไปบวกกับชั่วโมงที่เหลือนะคะ ะ ดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ เขาบอกว่าลูกเสือเดินทางไกล สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลา สาม ชั่วโมง ถ้าเดินทางแต่ละชั่วโมงได้ระยะเวลาเท่ากัน ลูกเสือใช้เวลาเดินทางชั่วโมงละกี่กิโลเมตรค่ะ อ่ะ เขาถามชั่วโมงละก็คือการหารบ้าง เพราะว่าเดินทางเท่ากัน เท่ากัน เท่ากัน ลูกเสือเดินทางไกลเราตั้งเลยค่ะ สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลา สาม ชั่วโมง จากนั้นบรรทัดที่สามสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เขาเขาถามว่าลูกเสือใช้เวลาเดินทางชั่วโมงละ สิบห้า หาร สาม เพราะเขาอยากรู้ว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาเดินได้กี่กิโลเมตรค่ะ สิบห้า หาร สาม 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 หารอะไรได้ สิบห้า ก็ สาม ห้าสิบห้า ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็สรุปเลยค่ะ ลูกเสือใช้เวลาเดินทางชั่วโมงละ ห้า กิโลเมตรนั่นเอง เพราะว่า สิบห้า อ่า สิบห้า กิโลเมตรที่เขาเดินใช้เวลา สาม ชั่วโมง แล้วภายใน สิบห้า กิโลเมตรเนี่ย ภายใน สาม ชั่วโมงเนี่ย ในห้า ใน สิบห้า กิโลเมตรเขาเดินชั่วโมงละ ห้า กิโลเมตรนั่นเอง เห็นไหมคะ ห้า กิโลเมตรเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงได้ระยะเวลา ห้า กิโลเมตร ดังนั้นถ้าเดิน สาม ชั่วโมงจะได้ระยะทาง สามคูณห้า ก็เท่ากับ สิบห้า ที่เขาถามเลยค่ะ ที่เขาให้ตัวเลขมาตรงกันเป๊ะ ต่อไป แก้วตาร้อยลูกปัดแปดเส้นใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ถ้าแก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลาเท่ากัน แก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลากี่นาที อ่ะ อันนี้เขาถามนาที เราต้องแปลง ไอ้หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเป็นนาทีอย่างเดียวนะคะ เป็นนาทีอย่างเดียวก่อนเพราะมันถามต่างกัน เราก็บอกเลยค่ะว่าแก้วตาใช้ลูกปัด ใช้เวลาร้อยลูกปัด หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที เมื่อแยก เมื่อแยกหรือว่าเมื่อรวมขอโทษค่ะ เมื่อรวม เมื่อรวมเป็นนาทีก็คือ หนึ่งชั่วโมง ก็คือ หกสิบ บวกอีก ยี่สิบ นาทีก็เท่ากับ แปดสิบ นั่นเองค่ะ เราได้นาทีมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราแปลงแบบนี้แล้วเราก็นำไปหาวิธีทำเลยค่ะ โดยการหาแบบการหานั่นเองเห็นไหมคะ ใช้เวลาแต่ละเส้น แต่ละเส้นใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือการหานั่นเอง วันละการคูณใช้เวลาแต่ละเส้นเดินทาง ชั่วโมงละกี่กิโลเมตร แบบนี้การหารนะคะ เราก็ทำเลยค่ะวิธีทำบรรทัดที่หนึ่งที่สอง แก้วตาใช้เวลาร้อยลูกปัดทั้งหมด แปดสิบ นาที ก็คือจากที่เราแปลง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีมานะคะ จากนั้นบรรทัดที่สอง แก้วตาร้อยลูกปัด แปด เส้น แก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลาก็คือ แปดสิบ หาร แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดสิบ หาร แปด ก็คือ แปด อะไรหารแล้วได้ แปดสิบ ลงตัวก็คือ สิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปคำตอบ แก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นก็คือใช้เวลา สิบ นาทีนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ได้ศูนย์ ก็คือ สิบ นาที นักเรียนสามารถตั้งหารตั้งคูณได้ที่กระดาษทดของเราเลยนะคะ เราลองมาตรวจสอบกันค่ะ ใช้เวลาร้อยลูกปัดเส้นละ สิบ นาที ร้อยลูกปัดแปดเส้นก็คือ แปดคูณสิบ เท่ากับ แปดสิบ หรือ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็คือเท่ากับเวลาที่เราแปลงค่ามาหรือเวลาที่เขาให้มาเลยค่ะ ถ้าเราตรวจคำตอบแล้วได้ตรงเป๊ะๆก็คือเราหาคำตอบถูกต้องนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สามที่สี่ที่ห้าหรือ นะคะ คุณครูนำมาจากหนังสืออาจจะ คล้ายๆหรือว่าเหมือนนะคะ นักเรียนสามารถเอาเป็นแนวทางเพื่อไปทำในแบบฝึกหัดค่ะ เพราะว่าในแบบฝึกหัดคุณครูดูมาแล้วก็เป็นตัวอย่างคล้ายๆที่คุณครูนำมาเลยค่ะ เวลานักเรียนทำสามารถดู จากตัวอย่างของคุณครูได้เลยนะคะ เพื่อกันการสับสนหรือว่าไม่เข้าใจค่ะ สามารถเอาเป็นตัวอย่างไว้ดูเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรก แม่ทำงานวันละสามชั่วโมงยี่สิบนาที เป็นเวลาห้าวัน แม่ใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ เห็นไหมคะ วันละ ก็คือการคูณ และสิ่งที่โจทย์ให้เส้นสีชมพูที่คุณครูขีดมาค่ะ และสิ่งที่โจทย์ถามกรอบสีเขียวตรงนี้เลย แล้วก็มา แสดงวิธีทำเลยค่ะ บรรทัดที่หนึ่งที่สอง สิ่งที่โจทย์ให้แม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมงยี่สิบนาที เป็นเวลาห้าวันค่ะ ใส่เครื่องหมายคูณด้วยนะคะ เพราะวันละเห็นไหมคะ จากนั้นก็ทำการคูณเลยค่ะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณสองได้สิบค่ะ และห้าคูณสามเท่ากับห้า สาม สิบห้านั่นเอง แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมด สิบห้าชั่วโมง หนึ่งร้อยนาที แต่หนึ่งร้อยนาทีมันเกินหกสิบ เราก็นำไปเปรียบเทียบเหมือนตัวอย่างที่คุณครูนำมาเลยค่ะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง อ่ะ เรามาเทียบกันเลยค่ะ หกสิบคูณอะไรได้หนึ่งร้อย หกสิบคูณหนึ่งเท่ากับหกสิบ หกสิบคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เกินแล้วเห็นไหมสอง ฉะนั้นก็คือหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมันเท่ากับหกสิบ มันเหลืออีกสี่สิบ นาที เพราะว่าหกสิบบวกสี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยเห็นไหมคะ ก็คือหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนั่นเอง อ่ะ เมื่อเราได้แล้ว เราก็นำมาบวกเพิ่มกับชั่วโมงที่เราหาได้ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือจาก สิบห้า ชั่วโมง บวกอีกหนึ่งชั่วโมงก็เป็น สิบหก และนาทีที่เหลือก็คือ สี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ สรุปคือแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง ใบบัวเรียนดนตรีสัปดาห์ละ ห้าร้อยหกสิบ นาที ถ้าทุกวันใบบัวมีเรียนดนตรีไทย แต่ละวันใช้เวลาเรียนเท่ากัน ใบบัวเรียนดนตรีไทยวันละกี่ชั่วโมงกี่นาที สิ่งที่โจทย์เขาให้มาก่อนนะคะ ก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้ และสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือกรอบสีชมพูตรงนี้ค่ะ แต่มันมีเลขตัวเดียว แต่ในนี้เขาบอกใบ้มาแล้วนะคะ อีกตัวนึงเห็นไหมคะ สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะ เจ็ดวันนั่นเอง เราได้ตัวเลขที่สองมาแล้ว เรามาทำการหาวิธีทำเลยค่ะ เราก็เขียนค่ะ ใบบัวเรียนดนตรีไทยสัปดาห์ละ ห้าร้อยหกสิบ นาที ใบบัวเรียนดนตรีไทย เจ็ดวัน เจ็ดวันห้ามลืมนะคะ มาจากไหน มาจากคำว่าสัปดาห์นะคะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน แล้วเราก็มาใส่บรรทัดที่สาม คือสิ่งที่โจทย์ถาม ใบบัวเรียนดนตรีไทยวันละ ห้าร้อยหกสิบ หารเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ อย่าเพิ่งหาคำตอบนะคะ เรามาดูตรงนี้ก่อน ห้าร้อยหกสิบ หารเจ็ด เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร คูณยังไงเวลาหาร เราสามารถแทนคำตอบที่เราคูณหาที่เราคูณเราได้คำตอบมาแทนกันได้เลยค่ะ อย่างเช่น เจ็ด คูณอะไรได้ ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ก็คือจาก เจ็ด คูณ แปด นั่นเอง ก็คือ เจ็ด แปด ห้าสิบหก ก็จะได้เทียบนะคะ แปดสิบ คูณ เจ็ด มันก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบ เพราะว่า แปด ตัวเดียว มันคูณได้แค่ ห้าสิบหก แต่ถ้า แปด อีก แปดสิบ ตัวเนี่ย ก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ดังนั้น ไอ้ ห้าร้อยหกสิบ เห็นไหมคะ จากคูณเปลี่ยนเป็นหาร หาร เจ็ด มันก็เลยได้ แปดสิบ นั่นเองค่ะ ก็คือใช้ความสัมพันธ์สลับที่หรือว่าเปรียบเทียบกันนั่นเองค่ะ คูณยังไงหารก็จะทำทำอย่างนั้นค่ะ แค่สลับตัว หรือว่าเอาง่ายๆ เจ็ดหารห้าร้อยหกสิบค่ะ ก็จะได้ แปดสิบ เหมือนกัน แต่คุณครูแค่ให้นักเรียนเรียนรู้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนเลยค่ะ ห้าร้อยหกสิบ หาร เจ็ด ก็ได้เท่ากับ แปดสิบ นาที แต่ แปดสิบ นาทีมันเกิน หกสิบ นาทีค่ะ เราจึงต้องแปลงเป็นชั่วโมงและนาที เพราะเขาถามอะไรคะโจทย์ เพราะเขาถามกี่ชั่วโมงกี่นาที เราถึงเราจึงต้องแปลงค่ะ จาก แปดสิบ แปลงออกมาได้เป็น หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ อ่า หกสิบ ออกไปแล้วมันมันเหลือ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็เลยก็เลยกลายเป็นนาทีนั่นเองค่ะ จึงตอบได้ว่าใบบัวเรียนดนตรีไทยวันละ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ต่อไปภาระงาน ภาระงานก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะทาง วงเล็บสองนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า โดยในแบบฝึกหัดเนี่ยตัว ตัวแบบฝึกหัดก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่คุณครูให้มา ถ้าข้อไหนคล้ายกับตัวอย่างอันไหนของคุณครูนำมาสามารถเปิดดูแล้วก็เทียบทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในซีซั่นสามของเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ระยะเวลานั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับวันนี้แล้วก็คาบนี้นะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ ถ้านักเรียนออกไปข้างนอก